คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายเยอะมากนะครับผมแล้วก็ถ้าภาพไม่เต็มและมีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมไปเจอกันในคลิปเลย เอามาแล้วเหรอ เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเราจะแอคเสียงทำไมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกมผีอีกแล้วนะครับผมเกมนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีเลยนะครับผมว่า มันเป็นเกมที่อยู่ใน PC นะครับแต่ว่ากูโหดไงเอามาเล่นในมือถือแม่งเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนวเป็นเกม 2D ครับผมแบบ จิ้มเพื่อเดินไปเรื่อยๆนะครับ แบบเนี้ย ซึ่งภาพไอภาพตรงนั้นเนี่ยมันน่ากลัวเรื่องอยู่นะ เป็นคล้ายๆเกมผีที่แบบเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเป็นแนว 2D นะผมคิดว่ามันแบบแนว 2D ไม่ค่อยน่ากลัวไงก็เลยแบบโหลดมาเล่นดูนะครับดูดีว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวนะครับไป ว่าแต่เจ๊อ่านอะไรอ่ะ ทำไมยิ้มแบบนั้นวะ เฮียตกใจ มันคืออะไรวะเนะ เฮ้ย อ๋อมันคือรถไฟอีกหนึ่งขบวนหนึ่งหรือเปล่าครับทุกคน ใช่นะน่าจะมีรถไฟ2ขบวนนะครับ ทำไมมันดำๆเราวะนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้กูจังเนี่ยอย่าหันพึบมันนะ มีป้ายโฆษณาหนังผีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึง เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ อะไรเนี่ยลุง มาถึงกูตกใจแล้ว คืออะไรวะนะฝั่งนู้นอะ ไม่นะ อ๋อรถไฟมันน่าจะวิ่งแซงนะครับ
お出口は左側です。
อยู่ใกล้กูจังไว้อย่างเงี้ย ถึงที่หมายเลยครับ เสียงเบรก ไอ้เหี้ย <laughs> กูนึกว่าจะจำสแกร์มันลงจากรถไฟนะครับ โอเคเลย มัน เอ้ยพอแล้วไอ้เหี้ย มันก็ต้องจิ้มเพื่อทำการเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาวันนี้ลุงมานั่งตรงนี้ สวัสดีจ้า หนูขอเดินผ่านหน่อยนะ โหลดผีเลยสัตว์ คนนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เดินไปดู ใช่ใช่ไหม ทุกคนมันใช่ใช่ป่ะ นั่นไง โอ้ยมีแม่ชีด้วย ทุกคนผมว่ามันใช่ว่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อยู่ตรงหน้ากูเนี่ย กูนึกว่าจะไม่น่ากลัวทุกคนเกมผีกดๆอ่ะผมนึกว่าจะไม่น่ากลัวไอ้เหี้ย ขนลุกเลย อุ้ย มันก็มี เอ้า อีหนู มึงล่องหนไปอยู่รถไฟนู้นโอ้โหแล้วหน้าแม่ง ผีญี่ปุ่นเลยอ่ะ น่าจะแบบเด็กมันเอาหน้ามาทาบเป็นรอย ไปแล้วรถไฟแซงแล้ว
お忘れ物ないようご注意ください。
ผมก็น่าจะมาลงประตูเนี้ย นี่เจ๊เตี๋ยว นี่นะผมเล่นตอนเช้าเนี่ย อย่าหันมานะสัตว์ไม่อยากเห็นหน้ามึง มีหันด้วยเว้ย อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย มันน่ากลัวเนี่ย โอ้เสียงดนตรี เอ้ยพอแล้ว เฮ้ยมันดูครึมๆมืดๆอ่ะ
ご乗車ありがとうございました。お出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。
โหไอสัตว์ มาถึงเหี้ยนี่กูก็รู้แล้วว่าเป็นผีชัวร์ แต่ไม่มีคนโหนลาด้วยวะ เหี้ย เหี้ยลุ้นลุ้น รีบเดินเลยรีบเดินเลย คนพวกนี้ที่นั่งอยู่ไหม มันแปลว่าอะไรอ่ะ อย่าลุก เว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมปิดไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ย ภาพติดตากูวะเนี่ย โอ้ ไอ้รอยหน้าตรงเนี้ย เฮ้ยมือ ไอ้เหี้ยไม่กล้าเดินต่อว่ะ เฮ้ย อย่ามองตามกูดิ เดี๋ยว เฮ้ย
ご乗車ありがとうございました。お出口は左側です。
น่ากลัวชิบหาย แม่งไอ้เหี้ยมึงกูแค่เดินผ่านนะเนี่ย
お忘れ物ないようご注意ください。
จะหยองอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้เหี้ยมาถึงแล้วค่อยโล่งใจหน่อย ผมเปียกหมดเลย ถึงแล้วนะครับ ตรงแล้วด้วย ตกใจไอ้เหี้ย มือสั่นเลยทุกคน หัวกระแทกมัน
しますので、お手回り品などお確かめの上、出口までお進みください。
มึ งยังอยู่อีกเลยเหี้ย เหี้ยกูไม่กล้ามอง เฮ้ยมองตามด้วย เฮ้ยจะมองมาหาพ่อมึงไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วใครวะอยู่นอกรถไฟอ่ะ อุ้ย อุ้ย รถไฟกูตกใจเฮ้ยไอ้เหี้ยเด็ก กูจะเฮ้ยกูจะยิ้มหรอโอ้เหี้ยไม่กล้ามอง เฮ้ยเฮ้ยโว้ยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตก เฮ้ย รีบๆเดินดิควาย โง่วิ่งเป็นไหมเนี่ยเหี้ย เอ้า ประตูทางลงอะ ปิด งานชิบหายแล้ว โอ้เสีย ไอ้เหี้ยแล้วผีอยู่ข้างหลังมึงไหนเหี้ย มึงไม่มองเหี้ยอะไรเลยนะมึงเดินคุย อ๋อเราต้องเดินไปต่อเลย มึงจะแกล้งกู ไอ้เหี้ย โอ้หน้าลุงหน้าตาหน้ายายแม่ง โอ้ หัวเราะหาพ่อไงสัตว์ ด่าแม่งเลยเฮ้ยเหี้ยนี่ หน้ามึงแม่งหลอก ไม่น่าชมแม่งแม่งหักคอให้กูดูเลย อันนี้ทางเชื่อมระหว่างรถไฟแน่เลย ใช่ไหมทุกคน ยังมึงอีกยังอยู่อีกเลย อีเด็กเหี้ยกูไม่อยากเจอหน้ามึงแล้วเนี่ย ตาโต นี่มันกูไม่ใช่เหรอ ไอเด็ก เอากูไปด้วยได้ไหมเนี่ยอยากไปอยู่ด้วยฝั่งนู้นนะ อ่ะว้าไปอยู่นู่นอีกอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เด็กเหี้ยนี่ มองอ่ะพ่อมึงไอ้สัส ไม่ไหวแล้วเมื่อยมือ
まもなく到着します。今一度お手回り品などお確かめください。
พูดทีอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง กูแค่ว่ากูต้องเดินต่อไปแค่นั้น ตอนนี้ที่ผมเล่นเป็นตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงยังน่ากลัวเลยปกติมาแก้เกมผีผมแคสตอน1 ทุ่มอะไรเงี้ย
ありがとうございます。
อาริกาโตพ่อ
お出口
รถไฟมึงแม่งไม่น่านั่งเลย
左側です。
กูไม่นั่งนี่หว่ากูเดิน จะมีอะไรอีกปะวะเหี้ยเดี๋ยวแม่งจำสแกอีกกูเตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน อุ้ย เสียงเด็กแม่ง เอาเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ ใครเอาเมนแปะหน้าประตู ไม่มีอะไรเว้ย ก่อนอาริกาโตโกไซมัส
まもなく到着します。
What the fuck
お手回り
ไอ้เหี้ย
品などお確かめ。
เอ้า
出口まで
มาถึงกูเห็นหน้าแล้วก็ปิดประตูเลย
お進みください。
อ้าวแล้วทำไมเห็นเป็นโอ้โหไอ้สัตว์ดูภาพโปรโมทยิ้มด้วย เป็นวิญญาณไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย ลุง ลุง ไอ้เหี้ยลุง ไอ้กูเดินไปต่อไม่ได้อะมันค้างๆไงไม่รู้อะ กูเห็นมึงแล้วมึง จะหยุดเดินทำไมล่ะ อย่าหันหน้ามันนะเว้ย เห็นเด็กมันมุดไปมุดมาอยู่เนี่ยทุกคน และรูนี้ก็ต้องโผล่บอกแล้ว เนี่ยคือวิญญาณของเด็กนะครับ คือสุดท้ายมันรู้สึกแบบ เมื่อกี้กูปิดตากูเลยไม่เห็นเลยเฮ้ยแม่แม่งตายไปแล้วอะ เฮ้ย พ่อมึงอะไอ้สัตว์ ปวดควยเลย โมโหแล้วกูโมโหแล้วไอสัตว์ผีไม่กลัวด่าแม่ง ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เด็กและลุง ไอ้เหี้ยป้า ครบเซตเลยมึงเนี่ยไอสัตว์ เหี้ยลุงอีกแล้ว แล้วแม่งจะมือใครวะ อุ้ยคุย แล้วก็มีมือ โอ้เหี้ยหลอนนะ ทุกคนมาดูคลิปนี้มึงดูเต็มจอด้วยนะสัตว์ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยหน้าอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เว้ย เฮ้ย เว้ย เฮ้ย ใจกูเริ่มเต้นตุบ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 เลย ถุงยางอ่ะเนี่ย เด็กมันตายไปแล้วแน่เลย ไอ้เช็ดไหม
車内の立て付けが大変悪くなっ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแต่หัวน่ากลัว
気をつけてお進みください。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
申し訳ありません。申し訳ありません。
อุ้ย อุ้ย ซัดยัดหน้าให้สันนี่ หล่นเข้าไปหล่น โอ้ยเหี้ยนี่มาเป็นดวง อุ้ยยัด อยากซัดหน้าว่ะ หัวใครหล่นลงมาไม่เก็บหัวไปด้วยนะ อะไรอ่ะ กูตายแล้วเหรอ กูวนลูปโอ้นี่หน้าเราจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับสวยงามตามเนื้อผ้า เราวนลูปครับเราตายไปแล้วแล้วเราก็อยู่แบบนี้วนไปเรื่อยๆ
お出口は
พรุ่งนี้ก็ตายหมดแล้วแน่นอน
右側です。
รถไฟเป็นมรณะไอ้เหี้ย ตาย โอเค โอเค จบแน่ๆจบแล้วถ้ามีอีกกูก็ไม่น่าจะกูไม่น่าจะเดินแล้ว จบยัง จบแล้วแหละนะ โอ้ย เขาทำเกมออกมาได้ดีมากเลย นะครับถ้ามันมีแบบพวก โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนละครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย